พี่บอกตรงเลยนะพี่เสียหายเยอะมากหลายเยอะมากหลายร้อยล้าน โรงแรมปิดไปปีหนึ่งโอ้โหมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำเองอะไรเองแต่มันมาป้อนเราไปโดยจับมือใครดมไม่ได้เพราะทุกคนก็เป็นมากกว่าเราอีกมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือเรื่องของโลกอ่ะไม่มีใครสามารถไปกำหนดได้และทุกหัวระแหงลำบากหมด อันนี้ประทับใจ แล้วก็มีที่ประทับใจอีกก็คือแพนเค้ก
อืม
เนาะแล้วก็แอนที่ประทับใจ แต่น้องแตงโมใช้ถึง3ครั้ง
อืม
เป็นคนเดียวที่ใช้บ่อย
ประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจคืออย่างนี้เราตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้จักดาราเยอะแล้วก็น้องแต่งตัวเป็นสโนไวท์มางานวันเกิดพี่ เนาะเป็นงานวันผู้ให้กำเนิดที่เด็กพิการซ้ำซ้อนหรืออะไรประมาณนี้เราจะเห็นเลยว่าน้องเขาไปดูแลเด็กอะไรอย่างเงี้ยน่ารักเป็นดาราคนเดียวที่แบบ พี่ว่าเขามีความเหงานะ มีความเหงาในตัวเขาแล้วก็อยากคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้ แล้วก็ครั้งที่สองก็คือจัดที่ชูชัยบุรีเสียมพวา พี่ตะลึงเลยบอก โอ้โหทำไมสวยแบบ กับแพนเค้กก็ว่าสวยแล้วนะแต่น้องแตงโมแบบ ฆ่ากันไม่ลงเลยพี่บอกทำไมแตงโมวันนี้สวยอย่างเงี้ยสวยใส่ชุดไทยอ่ะ หุ่นแบบสวยมากแบบโอ้ดาราคนนี้ไม่สวยจังเลยอย่าพูดเลยพูดแล้วพูดอีกนะทำไมแตงโมสวยอย่างนี้สวยอย่างนี้แล้วครั้งที่สามก็งานอะไรอันนี้จำไม่ได้แล้วเป็นช่วงที่พี่ได้โอกาสได้คุยกับเขาเยอะหน่อย ช่วงที่คุยเราจับได้เลยว่าหนึ่งรักพ่อมากสองดูแลตัวเองช่วยเหลือครอบครัวสามแม่ทิ้งไปเนาะ สี่เขามีความเหงา แล้วเขาจะผิดหวังในความรัก ดวงคนเราอ่ะนะเห็นไหมเขามีรักครั้งใดก็ไม่ค่อยสมหวัง พอมีรักเกือบสมหวังก็มาจากไป เลยสงสารมากผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ ตอนแรก พี่ไม่อยากเชื่อว่าเป็นความจริงพี่ว่าอะไรจริงเหรอ แต่คิดว่าเป็นอุบัติเหตุถ้าเขาเสียชีวิตแบบอุบัติเหตุเนี่ยก็ถือว่าดวงคนเรานะมันมีเหตุไป แต่มาสาวไปสาวมามันเหมือนกับ วางแผน แล้วก็เป็นกลบายหรือเป็นฆาตกรรมอันนี้ยิ่งน่าสงสารแบบ ทำไมต้องมาเกิดกับเขาอ่ะทำไมเขาจะต้องคนมารังแกเขาถึงขั้นกรามหักหน้ายุบ ฟันหลุดกี่ซี่กี่ซี่โอ้โหตายแล้วยิ่งสาวยิ่งสงสาร พี่อยากให้น้องได้รับความยุติธรรมเพราะฉะนั้นตอนนี้แม้แต่วงการตำรวจยังบอกห้าม trust เลย เพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างเนาะที่อำนาจที่สูงกว่าสามารถทำให้ คดีนี้ปิดไปแบบเงียบๆไปเลยสามารถเป็นไปได้ แต่ถ้าหากมีคนต้องการความยุติธรรมพี่ว่าประชาชนเรานี่แหละ ที่เรียกร้องกันและพยายาม ปลุกกระแสเพราะเดี๋ยวนี้ประชาชนช่วยได้เยอะ อะไรที่มันอันเนี้ยคนเราขุดคุยแล้วสร้างความยุติธรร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 ม ไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนมันจะแพ้การยอมรับของคนประชาชนทั้งประเทศ อยากจะบอกน้องนะว่าขอไปอยู่ที่สุคติ ประชาชนทุกคนในเมืองไทยรักน้องมาก แล้วความเหงาของน้องอย่าไม่เหงาอีกแล้วนะทุกคนอบอุ้มน้องเป็นนางฟ้าในดวงใจ เป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติชีว บุคคลของวงการเมืองไทยจะต้องไปอีกยาวเลยเพราะคดีนี้เป็นคดีใหญ่มากดังไปถึงทั่วโลก CNN ระดับโลกเลยน้องจะเป็นตัวอย่างที่ให้ ดารารุ่นใหม่เนี่ย ได้สัมผัสแล้วก็เป็นดาราที่มีประวัติอะไรที่เขียนได้ตลอดเนาะ แล้วก็ ความยุติธรรมต้องให้กับน้องขอให้น้องไปเกิดไปเป็นนางฟ้ามีเป็นนางฟ้าที่ไฉไลไม่มีความทุกข์มีแต่ความสุขขอให้ทุกคนส่งพลังใจให้น้องไปเป็นนางฟ้าอยู่ในภพที่สูงขึ้นและสูงขึ้น โอ้แน่นอนพี่บอกตรงเลยนะพี่เสียหายเยอะมากหลายเยอะมากหลายร้อยล้าน โรงแรมปิดไปปีหนึ่ง ร้านเพชรพี่เคยได้รายได้ ปิดไปหลายครั้งหลายครั้งรวมแล้วประมาณ6 เดือน น้องคิดดูเสียหายขนาดไหนสมมติว่าเดือนหนึ่งเราตีน้อยๆนะ50 ล้าน6 เดือน300 ล้านแล้วนะ ไหนจะโรงแรมอีก แต่มันมากกว่านั้นถูกไหมพี่ขายเพชรนะนี่ตีน้อยๆนะ มันถึงบอกโอ้โหมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า เราไม่ได้ทำเองอะไรเองแต่มันมาป้อนเราไปโดย จับมือใครดมไม่ได้เพราะทุกคนก็เป็นมากกว่าเราอีกเพราะฉะนั้นก็สิ่งหนึ่งบอกเราก็เสียใจนะตรงที่อยู่ดีๆเราลอสเงินในชิ้นที่ว่า มันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือเรื่องของโลกอ่ะซึ่งไม่มีใครสามารถไปกำหนดได้และทุกหัวระแหงลำบากหมด คนจนก็ยิ่งลำบาก คนรวยก็ลำบากพี่ก็ถือว่ามีฐานะพี่ยังลำบากเลยพี่ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้นะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ไม่อยากให้มีแบบนี้มันยิ่งกว่าสงครามโลกนะเพราะมันทุกหัวระแหง สงครามโลกมันแค่จุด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 ถูกไหมฮะ อีนี่มันทุกซอกทุกมุมทุกหัวระแหงทุกคนรับหมดเลย พี่ต้องทำพี่ก็ต้องทำยืนยันทำต่อไปเพราะพี่สร้างมันมาแล้วเนาะ
ไม่มี อ่า อืม
เราก็ต้องทำอ่ะเราจะไปหยุดได้ไงอ่ะ
อืม
แต่เรา lost เงิน เรา lost เงินไปเราก็ต้องทำใจให้ได้แล้วอีกอย่างเราเป็นคนค้าขายอาชีพสุจริตเงินสุจริตแล้วเราหายไป500-600 ล้านบางคน10 ชาติยังหาไม่ได้เลยนะแต่นี่มันแค่แป๊บหนึ่งเงินฉันหายไปอย่างเงี้ยกว่าพี่จะหาใหม่กลับมายากไหมน้อง
ลูกน้องค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่คะ
ยากมาก เอาไว้เยอะแล้วกัน
กี่ร้อยคนดีกว่าต้องดูแลกี่ร้อยคน
พนักงานหลายร้อยคนน่ะทั้งฝั่งเพชรฝั่งอะไรอ่ะแล้วเราทิ้งเขาได้ที่ไหนอ่ะ
เออ อืมต้องควักเนื้อตัวเอง
ใช่
อืม
รายได้ไม่รับแล้วยังมีค่าใช้จ่ายอีก
อืม
คิดดูซิว่า มันสาหัสสากรรจ์นะ
อืม
ใครบอกโอ้ชิวๆไม่ต้องเชื่อ ทุกคนโดนหมด
อืม
คือการปรับตัวเนี่ยตอนแรกเราไม่รู้จะปรับตัวอย่างไงนะพี่ก็มันเหงาไงอยู่บ้านไปไหนไม่ได้เลยกลัวโควิด ตอนนั้นก็เห็นเพื่อนเล่นโซเชียลกันแล้วเราก็มารู้ว่าอีกหน่อยยุคเมตาเวิร์สเนี่ยจะยาวนานถึง15 ปีพี่ก็เริ่มเอ๊ะไม่ได้แล้วนะเราต้องมาอยู่ออนไลน์เพราะเราปีนี้60แล้ว ถ้าเราไม่มาเล่นโซเชียลเราจะแก่ง่อมแล้วเราตัวพี่เองเป็นคนกลัวเรื่องแก่มาก เราจะบอกตัวเองเสมอว่าใจฉันอยู่ที่19และอายุฉันหยุดที่35ณวันนี้โซเชียลเป็นสิ่งสำคัญฉันต้องลงมาเล่นจากที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยนะเล่นบ้างนิดหน่อยลง Facebook อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือเล่นเต็มตัวเลยต้องมาเรียนรู้ศึกษาก็เลยมาเล่น TikTok พอพี่มาไลฟ์สด happy มาก หนึ่งได้เพื่อนสองเราได้เรียนรู้มันไม่เกี่ยวเงินนะเงินเรามีละถูกไหม พี่ก็เอาน้ำหอมมาไลฟ์เพราะเรากลัวเดี๋ยวของเราแพงไป เอาน้ำหอมมาไลฟ์ขายดีมากเอานาฬิกามาไลฟ์ขายดีมากแล้วก็แทรกด้วยเพชรใหม่ๆยังไม่กล้าเพชรนะแทรกไปชิ้นสองชิ้นขายได้ แต่ตอนนี้คือเพชรเต็มตัวเลย ไม่ได้ตั้งใจเนาะแต่เป็นอะไรที่ติดในใจเราแล้ววันนั้นก็เลยรู้สึกมันมีข่าวเกี่ยวกับเขาผรุสวาทกับนักข่าว แล้วเราก็รู้สึกจำจนแม่นเลยว่า เป็นงานเราตั้งแต่จ้างดาราคนไหนไม่มีใครไม่มายืน backdrop มีคนนี้คนเดียวที่ไม่ยืน backdrop คือเราจ้างเขา เยอะนะหลายแสน แต่ไม่ยืน backdrop นี่ก็คือเราได้อะไร ก็ได้แต่ภาพเดินแบบถูกไหมมันต้อง backdrop สัมภาษณ์แล้วตอนคุยกันเรามีบอกแล้วว่า ควรมีสัมภาษณ์แล้วยืนด้วยกันเขาขอเลยนะว่า ขอแยกเดี่ยวซึ่งแอนทองประสมนี่คือระดับหนึ่งเลยนะ แต่ก็ปฏิเสธว่าขอสัมภาษณ์แยกนะเราก็โอเค แต่ถึงเวลาปุ๊บ จบปุ๊บเดินแบบปุ๊บหายกิ๊บเลย ก็ไม่ได้โกรธน้องนะน้องอาจจะมีคนเรานะ เราคิดบวกไง อาจจะมีติดธุระหรือต้องไปถ่ายละครหรืออะไรอย่างไงแต่พี่มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยควรเดินมาลาพี่ พี่ผมต้องไปก่อนนะครับแต่นี่ไม่มีเลย คือหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เรื่อง ก็เลยติดใจว่า ทุกคนไปคิดเอาเองแล้วกันว่าการที่เขาไปว่านักข่าวแบบนั้นเนี่ย คือพี่มีความรู้สึกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ดาราต้องให้เกียรตินักข่าว เขาดังมาได้เพราะนักข่าวแต่วันหนึ่งลืมนักข่าวได้อย่างไรที่ไม่ปลื้มตรงนี้เช่นเดียวกันสื่อและนักข่าวบางสื่อก็ทำลายนักแสดงก็เยอะโดยการเต้าข่าว แล้วก็แต่งข่าวสาดเสียเทเสียที่ไม่เป็นความจริงอันนี้ก็ผิด คือพี่ขออย่างนี้เลยอย่าผิดศีลมนุษย์เราต้องรักกัน ให้อภัยกัน ช่วยเหลือกันและสิ่งที่พี่มาพูดพี่ก็ไม่ได้ว่านะพี่มีคำพูดอันนี้ด้วยแล้วก็ติสื่อด้วยว่าอย่างน้อยให้รักกันเข้าหากันสื่อก็ต้องให้เกียรติดาราดาราก็ต้องให้เกียรติสื่อเพื่อเป็นตัวอย่างให้ดารารุ่นใหม่ ใช่ไหมเขาโตมาได้เพราะสื่อจริงๆไม่มีสื่อเธอจะดังมาได้ยังไง คือพี่สันนิษฐานเนาะคืออันดับแรกเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะพี่ฝันก่อน
อ่ะ
อยู่ดีไปฝันว่า ตัวเองจะตายไม่ใช่ตายนะจะต้องตายแล้วหดหู่ใจมากว่าเราต้องตายแล้วก็ตื่นขึ้นมาพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ต้องไปวัดไปทำอะไรพิธีนิดนึงเนาะเขาเรียกอะไรอะ ต่ออายุหรืออะไรเงี้ยมีคนแนะนำนี่แหละคือที่มาที่พี่ติดโควิด
อืม
พี่ไปวัดเทพลีลา โอ้คนมหาศาลเลยไม่รู้มาจากไหนจนพี่ตกใจเลยแต่มันเป็นวันมาฆบูชาพอดี
อืม
เราก็อ๋อตายแล้วเป็นวันมาฆบูชาเขาจะตีรถกลับก็มาแล้วเราคงไม่เป็นไรมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เรารู้เลยน่าจะติดในห้องที่มันเป็นห้องแอร์เพราะในนั้นจุ50คน แล้วพอเรารู้สึกว่ากลับมาประมาณ 2-3 วันเราเป็นไง พอเราเป็นปุ๊บเราตรวจ ATK ขึ้นมา2ขีด ไปเลยก็เลยรู้ว่าต้องติดจากตรงนี้แน่นอน
อืมตอนนั้นอาการเป็นยังไงบ้าง
ฮะ พี่เป็นไม่เยอะนะพี่รู้สึกว่าแค่นี้เองเหรอ แล้วก็อยู่ 2-3 วันก็จะเหนื่อยๆอย่างเงี้ยแบบไม่มีแรงเพลียเหมือนไข้หวัดแล้วก็ง่วงนอนแล้วก็กินยาแล้วก็นอน จนพี่ตื้อหมอต้องอยู่ครบ14 วัน วันที่5พี่ก็จะกลับแล้ว พี่ก็ตื้อหมอหมอให้ผมกลับเถอะอย่างงู้นอย่างนี้จบปุ๊บประมาณวันที่8หมอให้กลับ ท็อปก็ทนพี่ตื้อไม่ไหว แล้วพี่บอกมันไม่มีอะไรคุณหมอบอกถ้างั้นเดี๋ยวไปตรวจปอดอีกทีนึงนะก่อนปล่อยตัวกลับ ก็ตรวจแล้วก็ไม่มีอะไร แต่พอกลับมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ นี่มันผ่านมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะ ทำไมมันเหมือนเป็นตอนโควิดเลยคือมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะมันเพลียมันล้ามันเหนื่อย มันไม่ปกติ ก็เลยกลัวจะเป็นลองโควิดหรือเปล่า เมื่อวานก็เพิ่งไปหาหมอมาเลยนะไปหาหมอเลยเอาเล่าอะไรหมดเลยบอกหมอก็เลยบอกว่าคุณชูชัยมันเป็นอย่างนี้แหละตอนนี้เบื้องต้นตรวจแล้ว perfect หมดเลย
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากแฟนๆหน่อยค่ะติดตามทั้งช่องทางต่างๆของคุณชูชัยได้ยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้นะฮะถ้าติดตามผมนะครับ ชูชัย The Universe เป็นทั้ง YouTube นะครับชื่อปีพาไปชูชัย The Universe TikTok ก็ใช้คำว่าชูชัย The Universe เพจก็ใช้คำว่าชูชัย The Universe นะฮะส่วนIG จะมี2อันนะฮะชูชัย _c2 เกี่ยวไลฟ์สไตล์ตัวตนของพี่แต่ถ้าเจมพิส by ชูชัยเกี่ยวกับ luxury เช่นนาฬิกาแบรนด์ดังระดับโลกพี่เป็นตัวแทนและเครื่องเพชรสุดหรู นะฮะก็ติดตามพี่ตรงนี้พี่ว่านะยุคนี้นะอยากบอกน้องๆนะฮะ อย่ากลัวอะไรบางคนอยากเป็นดาราไปรอคิวพี่ฝากงานหน่อยไม่ต้อง อยู่เปิด channel อยู่เองเลยเปิดเลยทำเองเลยเดี๋ยวอาจจะบอกมันยากโน่นนี่ถ้าเราคิดว่ายากมันจะหยุดทันที แต่ถ้าคิดว่าต้องได้เราจะสู้ไม่หวั่น ไม่มีอะไรที่กูทำไม่ได้คนอื่นทำได้ฉันก็ต้องทำได้ และฉันต้องทำดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนี่คือนิสัยพี่คือพี่คนกัดไม่ปล่อย